ไปไปไปอาบน้ำบัดนี้พี่น้อง
ไม่มาหอม หอม
โอ้ย
โอ้ย
จะได้ก็หากใช่ไหมเขาดอก
ยอม แอบเล่นนำเขาที ไป
แล้วก็สิลูกชิ้นแก้มติ
จบแบบนี้ บ่เท่เด้อ มื้อเจ้ากินดอง อ้ายสิฮ้องใส่งาน ผู้หญิงคนนั้นเคยทำโอ้ย เคยทำให้เสียใจ เคยตั๋วเคยต้มเคยแอบไปมีผู้ใหม่ เคยเป็นคนหลายใจฮักไผ บ่ฮักจริงสิสาปสิแช่งให้เจ้าถูกเขาทิ้ง เพราะในชีวิตจริง มันจบบ่เท่ดอกเด้อ นา เด้อ
ไปอาบน้ำไสน้อเจ้เสื้อเหลืองนี่
ฮะ
ไปอาบน้ำไสน้อค่ะ
จักสิวัดรึโรงเรียนบุ
ก็สิโรงเรียนซะ
โรงเรียน น้ำก็บ่มีเดะ
อีหลีเนี่ย
ฮะ
อีหลีเนี่ยเขาปิดน้ำไว้บ่
ไม่มันมีน้ำอยู่แต่ว่ามัน เป็นน้ำแหมเสียห้าบาท
เขาปิดน้ำแล้ว ห้าบาทก็เสียโลดแหล้ว ว่าแต่มันมีให้เสีย เสียยี่สิบก็สิเสียเดะ
มันเป็นมันเป็นน้ำล้างดาก
โอ้บ่ล่ะ แข้งเขาบักใหญ่หนึ่ง
เราสิมาอาบใส่หัวบ่ได้
อาบโลดแหล้ว
บ่ได้น้ำก๊อก
เด้ตำบักหุ่ง
เบิดแล้ว
เฮ้ยมีปลาให้เขาพร้อม
ปลาเผาพร้อม
กินบ่
บ่พี่บ่ตื่นเต้นกับปลา พู้นพู้นพู้น พู้นไปไปทางใน ป๊าดของกินมาหลายแท้
เขาทำไง
พี่เด ปื๊ดของกินน่ะ มาหลายแท้
บ่ใจนะ ไป ความ แล้ว ไป ตา
ไป พู้นล่ะห้องน้ำ ไปไส วางของติ
หลงผิดคิดว่าภูมิใจ ผมบ่เสียเดะ
ห้าบาทหนึ่งแหม ฮะ
มัน
บ่ครับถ่ายคลิป
หาหลายรอบ มันหาหลายรอบเดะ
บ่ครับ <laughs> ยกบ่เป็นหยังดอกครับ ข้อย อั่น คันบ่แม่นหมู่ข้อยยกบ่เป็นหยังดอก
ปีใหม่มาหอม เป็นแล้วสิมาเป็นนำหยัง
เป็นหยัง
กินน้ำหลายแล้วมันจุก
เจ็บท้อง แม่น
มื้อนี้ขี้เบิดมื้อท้องเสียผลจากการกินแต่แจ่วเมื่อคืนนั่นล่ะ แต่เท่านี้
แซ่บเนาะ
แซ่บอยู่แต่ว่าขี้แตก พู้นพู้นทางพู้น
บ้านนี้บ้านนี้คือสิ อั่น รักแรงเนาะ
ใส่ฮูดห้องเดียว
บ้านนี้คือสิรักแมงวันเนาะ กับ อั่น แมงหมี่เนาะ
เลี้ยงไว้ว่าซั้นติ
เลี้ยงไว้ว่าซั้น
ไปสองห้องบ่คือไปอาบไป
มันมีน้ำติ
เป็นได เออ ไป น้ำใสบ่ ฮะ น้ำมันใสบ่
ใช่ค่ะ
เอ้า มันคือเปิดออกจั่งซั้น เพิ่นเปิดรูออกเลยติ
มันหัก
จั่งซี้ล่ะพี่น้องหม้องได้
น้ำหักอีกแล้ว
จั่งซี้ก็พอได้อาบเดะพี่น้อง บ่ได้หิเดะ ไปเร็วเร็วเพิ่นเลาเข้าน่ะ แต่ว่าห้องหนึ่งก็จ่งไว้ให้เพิ่นเข้าก็ได้ เข้าได้อยู่ครับทางพี้
ขี้ ไม่มาหอม แอบแล่นนำเขาอีหลี มันสิจบแบบนี้
เอาไปหยัง ฮะ
มันมีห้องน้ำอีกอยู่แม่นบ่ฝั่งพู้น
โอ๊ย อาบหั้นน่ะ นี่ก็อาบให้มันแล้วนั่น
บ่มีอยู่
เอาเก้าอี้เข้าไปนำ สิย่างอ้อมไปซุหม้องพู้นติ นี่ก็เฮ็ดอาบให้มันแล้ว
บ่ บัดห่าเพิ่นเข้าแหม
บ่ต้องไปเผื่อผู้อื่นค่ะ คิดใส่ใจตัวเองก่อน บ่ต้องไปเผื่อผู้อื่นดอก
เจ็บท้องบ่
จักหน่อยก็ขี้ตั่ว นั่นล่ะ เจ้เลาเอาเก้าอี้เข้าไป เออ หั้น นั่นล่ะ อาบโลดบัดนี้
เจ็บท้อง
ไปเข้า เจ๊พาเข้าไปแหม
มันจุกท้องแหม
ไปอาบให้มันเรียบร้อยเลย เออ นั่นล่ะ ไป มึงก็ขนกระเป๋าเข้าไปนำติฟิล์ม เอามาแหม กระเป๋านั่นน่ะ แล้วพ่อก็ ไป พี่น้องเอ้ยมีลูกชายเดียวก็ปากเปียกปากยากอยู่เดะ ไป ปิด บาย เปิดออกมาสิเป็นผู้จั่งใดน้อพี่น้องมาเบิ่งกัน <laughs> สิเป็นผู้เก่าบ่หรือสิเป็นผู้ใหม่ หรือสิเป็นแนวใด โปรดรับชมรายการต่อไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปนั่งเฝ้ามันอยู่พู้นก่อน แนวกินก็หลายหลายเดะ มื้อนี้แนวกินหลายแรง ครับ แต่ว่าแนวกิน แนวกินหลายแรง
เอาเจ้ายักษ์มันเบิดเลยบ่เนี่ย
<laughs>
น้ำนี่เอางี้ ถ้าถ้าไม่พอกัน ห้องน้ำวัดมีเกือบยี่สิบห้องเลย
บ่รู้ อัน อันนี้ข้อยอาบแล้วแหม ข้อยพาลูกมาอาบซื่อซื่อ
ฮะ บ่ไกลซ้ำนี่ เดินไปตามนี่ เดินไปตามถนนก็เลี้ยวเข้าวัด
ข้อยแล้วแล้ว
บ่
ครับ นอกนอกนั้นก็
ถ้าคนหลาย
นอกนั้นก็แล้วแต่เขาแล้ว บ่รู้นำเขา เขาสิไปอาบไสบ่รู้นำ
เพราะว่าอยู่โรงเรียนมันก็มีห้องน้ำบ่หลายอยู่หันมียี่สิบกว่าห้องน้ำแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประสานกันที่แรก
อืม
พวกผมเปิดให้เพิ่นใช้พี่น้องมาใส่กันจังว่าบริการให้เพิ่นฟืนไฟต่อใส่